เพื่อนดาราเม้นสนั่น นางเอกลูกครึ่งจัดลุคเบาๆ สวยแพงทั้งคนทั้งเพชร จึ้งตาแตกกันไปเลยล่ะค่ะ กับลุคจัดหนักจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ของเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงอย่างแอน ทองประสม ที่ล่าสุดได้เฉิดฉายตระการตา พร้อมเครื่องประดับชั้นสูงจากแบรนด์ของ Gucci กว่า 100 ชิ้น ที่ได้รับการสร้างสรรค์โดยผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ Alessandro Michele และแน่นอนว่าระดับตัวแม่เรื่องชุดก็ต้องยิ่งใหญ่ให้สมกับงานเพชรแบรนด์ดัง สาวแอนก็ฟาดลุคนางพญา มีความเป็นผ้าลูกไม้ซีทรูเบาๆ งานหน้า งานผม ก็ส่งเสริมกันได้ดีเยี่ยม ออกมาแล้วสวยลงตัวไร้ที่ติสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยเจ้าตัวก็ได้เผยภาพให้ชมกันเต็มๆผ่าน IG พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า วันนี้แต่งตัวเบาๆ มาใน total look จาก Gucci และเครื่องประดับ high jewelry ภายในงาน Hortus Deliciarum The New Gucci High Jewelry Collection